five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้มั่นใจกว่า
สวัสดีครับ five minutes ninety-nine problems นะครับ คำถามวันนี้คือว่า ศาสนาในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ ผู้ถามเนี่ยนะฮะท่านผู้ถามเนี่ยบอกว่าอยากทราบมุมมองของคุณรวิศเกี่ยวกับเรื่องศาสนาว่าตอนนี้รู้สึกคนไม่มีศาสนามากขึ้น ความเชื่อนี้จะเปลี่ยนไปหรือว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้มีคนไม่นับถือศาสนาเยอะจริงๆนะครับจากการสำรวจล่าสุดเนี่ยประมาณสักพันกว่าล้านคนละนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงทีเดียว ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยบทบาทของศาสนากับคนยุคใหม่ก็คงจะเปลี่ยนไปจริงๆนั่นแหละเพราะว่า ต้องต้องบอกว่าจริงๆมนุษย์เรา evolve มาตลอดนะฮะในเรื่องของความเชื่ออดีตเนี่ยเรา ก่อนยุคที่มีศาสนาเนี่ยเราก็จะเชื่อพวกภูตผีปีศาจอะไรแบบนี้เนาะคือเรื่องต่างๆที่เรา ยังยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเราก็จะเหมือนกับพยายามหาตัวแทนให้นะครับมนุษย์ในสมัยก่อนก็จะเคารพพระเทพเจ้าอะไรแบบนี้มีพระเจ้าเป็นหลายพันองค์ เราก็จะมีการ evolve มาบ้างศาสนาก็ยังมีเทพเจ้าเต็มไปหมดเลยนะฮะก็ยังมีอยู่เหมือนกันทุกเป็นตัวแทนของทุกอย่างเป็นตัวแทนของธรรมชาติต่างๆพอ evolve มาเราก็เริ่มพบว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ของบางอย่างมันอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหม มันก็ทำให้โอเคมันก็ถูกทดแทนไปด้วยเรื่องนั้นนะครับแต่มันก็ยังมีหลายเรื่องที่อธิบายไม่ได้อยู่ดีนะครับมันก็เป็นอะไรที่ ทำให้คนก็ยังรู้สึกว่าเออ ศาสนาเป็นที่พึ่งนะครับเวลาต้องการจะหาคำตอบในเรื่องที่อาจจะยังไม่มีคำตอบ ด้วยวิทยาศาสตร์นะครับผมยกตัวอย่างเล่นเช่นเรื่องว่า เราจะทำให้ตัวเองไม่มีความทุกข์ได้ไหมนะสมมตินะอันเนี้ยความทุกข์ การหาหนทางพ้นทุกข์อย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องของศาสนาทุกศาสนาแหละเนาะแล้วก็ถ้าเรามองในศาสนาของเราเองเช่นผมนับถือศาสนาพุทธอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าเอ๊ะการหาหนทางพ้นทุกข์คืออะไรมันก็คือการปฏิบัติแบบที่ พระพุทธองค์ท่านได้สอนไหมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ก็ทำยากมากเช่นกันนะฮะเราอย่างผมก็ทำได้ basic basic ก็คือเรื่องนั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็เราก็จะมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมบ้าง ซึ่งมันก็เป็นผิวๆอะแต่มันก็ยังดีนะมันก็ดีผมรู้สึกว่ามันก็ช่วยทำให้จิตใจสงบนะครับที่ศาสนาอื่นเขาก็มีความเชื่อต่างๆต่างๆแตกต่างกันไปนะครับซึ่งก็จะเป็นความเชื่อที่ถ้าเรามาจับ grouping ดูนะเรื่องที่คน รู้สึกว่าศาสนาเป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นคำตอบของสิ่งที่ยังไม่มี คำตอบ ในบางเรื่องเช่น ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน นะ คนก็จะนึกถึง ศาสนาในเชิงสัญลักษณ์ค่อนข้างเยอะเวลาเราเรามีอะไรเกิดขึ้นกับเราเราพยายามตั้งคำถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ชีวิตหลังความตายนะครับเป็นอีกอันหนึ่งที่ ที่มนุษย์ยังเป็น unknown unknown ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะตายไปแล้วยังไงอะไรเงี้ยศาสนาก็จะมีคำตอบตามความเชื่อของศาสนานั้นให้นะครับ การเจ็บป่วย อะไรพวกนี้เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยนะมันก็ผมว่ามันลิงก์อยู่กับความเชื่อ มนุษย์เราไม่อยากทุกข์ไม่อยากเจ็บนะฮะหลายคนไม่อยากตายด้วย มันยังไม่มีคำตอบนะก็มันก็เลยลิงก์กับกับศาสนาแต่ว่า ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปแล้วกันอ่ะนั่นคือก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะผมเชื่อว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยวิวัฒนาการต่างๆที่เรารออยู่เนี่ยนะครับ มันอาจจะให้คำตอบบางอย่างกับชีวิตเราได้ยกตัวอย่างเช่น มันเคยมีคนที่เริ่มศึกษาเรื่องของความตายของมนุษย์แล้วบอกว่าจริงๆครับความตายเนี่ยเป็นเหมือนแบบ malfunction ใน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 ร่างกายเราอะ ถ้าเกิดว่าเราทำให้ไอ้ malfunction นั้นไม่เกิดได้นะครับโดยการตัดต่อยีนต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย บางทีมนุษย์อาจจะไม่ตายได้จริงๆคำว่าไม่ตายได้นี่หมายถึงว่า ถ้าถ้าไม่โดนรถชนตายอย่างนั้นนะแบบนั้นตายอยู่ดีแต่ว่าคำว่าไม่ตายในที่นี้หมายถึง ป่วยตายหรือว่าแก่ตายนะครับ หรือ อีกหน่อย เราอาจจะสามารถถ่ายจิตของเราอะไปอยู่ที่ร่างใหม่ได้อาจจะเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้อย่างนั้นก็เรียกว่าไม่ตายเหมือนกันเนาะร่างกายหยาบของเราเนี่ยอาจจะผุพังไปตามเวลา แต่ว่าถ้าเราถอดจิตอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ได้ก็ไม่ตายเหมือนกันถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่า เอาชีวิตหลังความตายก็ไม่มีแล้วสิใช่ไหม ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างไรก็ดีผมคิดว่า ในอนาคตมันมีสิทธิ์ที่เป็นแบบนี้ได้ด้วยนะ คือเราอาจจะเลือก select บางอย่าง จาก เป็นของบางอย่างหรือว่าความเชื่อชุดความคิดบางอย่างจากแต่ละศาสนามาใช้ แบบที่เรารู้สึกว่ามันฟิตกับชีวิตเราเราอาจจะใช้การนั่งสมาธิหรือว่าการวิปัสสนากรรมฐานจากศาสนาพุทธ แต่เดียวกันเราอาจจะชอบการสวดภาวนาแบบคริสต์ นะครับหรืออะไรอย่างนี้คือมันเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะนะฮะแล้วก็จริงๆมีมีคนทำเยอะแล้วด้วยนะหลายคนก็ทำแบบนี้นะฮะคือเป็นเลือกเอาบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันฟิตกับชีวิตเขามาคนถามว่าคนยุคใหม่ที่ไม่นับถือศาสนา มันเกี่ยวข้องอะไรกับความดีไหมผมว่าไม่เกี่ยวเลยนะผมว่าคน เรื่องความดีกับศาสนาเนี่ยมันมัน มันไม่เกี่ยวมีแต่พวกที่อ้างศาสนาอ้างตัวเป็นคนดีแล้วก็มาทำไม่ดีอย่างนั้นมีแต่ว่าคนคนจะประพฤติดีไม่ดีมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาคนไม่มีศาสนาก็ประพฤติดีได้ทั้งนั้นแหละไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะตรงนั้นนะ รูปแบบก็อาจจะเปลี่ยนไปคือคือต้องต้องต้องบอกว่าอะไรที่ก็ตามที่เราไม่มีคำตอบเราก็พยายามจะหาสิ่งยึดเหนี่ยวแต่ว่าต้องผมคือผมคิดว่าองค์รวมๆของความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันต้องถูกกลั่นกรองออกมานะเพราะว่าอย่างศาสนาพุทธเนี่ยหลังๆมานี้เนี่ยที่เราเห็นกันหลายอย่างที่ทำทำก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะ ที่ไป ขอหวยไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้เนี่ย จริงๆส่วนตัวผมคิดว่ามันมันมันไม่ใช่อ่ะคือมันมันไม่ใช่แก่นของพุทธศาสนาด้วยซ้ำนะ แต่ก็โอเคก็ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะคือมันแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจมันไม่ใช่เท่านั้นเองนะครับ ผมคิดว่า มันจะมีการ evolvement ครั้งใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากมนุษย์ได้ เข้าถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับชีวภาพมากขึ้นทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น จะเป็นยังไงถ้า เรา สามารถรักษาระดับของความสุขหรือพูดง่ายๆคือมีทุกข์น้อยมากๆตลอดชีวิตได้โดยการปรับเปลี่ยนสารเคมีบางอย่างในสมอง สมมุตินะครับ ซึ่งด้วยวิวัฒนาการที่เรากำลังไปอยู่เนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมุมมองศาสนาต่อเราจะเปลี่ยนไปไหมคนรุ่นใหม่จะรู้สึกยังไงกับศาสนา น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวก็ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเขียนโน้ตตัวใหญ่หรือว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลผมผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าศาสนาเองก็จะ evolve ไปกับผู้คนไปกับยุคสมัยเหมือนกับทุกๆเรื่อง นะครับ ฟอร์มของมันอาจจะเปลี่ยนไปนะ ฟอร์มของมันอาจจะเปลี่ยนไป ความจำเป็น ก็อาจจะเปลี่ยนไป ตาม รูปแบบของสังคม นะครับ แต่ผมเชื่อว่ามนุษย์ยังไงด้วยความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราจะเป็นจะต้องยึดเหนี่ยวกับอะไรสักอย่างเราอาจจะเรียกว่าศาสนาก็ได้เราจะเรียกว่า เทพเจ้าก็ได้เราจะเรียกว่าธรรมชาติก็ได้เราจะเรียกว่าวิวัฒนาการหรือวิทยาศาสตร์ก็ได้เนี่ยแต่มันต้องมีอะไรบางอย่างเพราะว่า เรา ถูกเชื่อมโยงมนุษย์เนี่ยเราถูกเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องเล่า เรื่องเล่าที่ทำให้เราเป็นพวกเดียวกัน ศาสนาเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่ เข้มแข็งที่สุดอันหนึ่งของมนุษย์โลกเลยก็ว่าได้นะครับ ใคร อยากศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมวิวัฒนาการของมนุษย์กับศาสนาเนี่ยแนะนำให้ไปอ่านหนังสือเซเปียนส์แล้วคุณจะต่อยอดได้เองเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงแบบลงลึกแต่ว่าคุณจะต่อยอดเรื่องนี้ได้อย่างเยอะมากนะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็น่าขบคิดดีทีเดียว ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by.
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า